เอาละค่ะวันนี้เราอยู่ในเกมเอาชีวิตรอดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่รู้เกมมันเปิดมานานเท่าไหร่แล้วแหละ เพิ่งไปเห็นไงมันน่าสนุกดี โอเค อันนี้ก็เล่นมาได้สักประมาณครึ่งทางแล้วแหละเนาะ แต่ลืมอัดไว้เพราะว่าไม่คิดว่า มันจะสนุกขนาดนี้ไง โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าอะ นี่คุณทำอะไรอยู่เหรอคะ คุณเจนค่ะ อ้าวคุณกำลังซ่อมซ่อมกล่องสายไฟอยู่เหรอคะ สายไฟในกล่องสายไฟถูกตัดก่อนแล้วว่า แล้วพวก monster ก็กำลังจะเข้าใกล้น่าอันตรายมากๆเลย ควรทำยังไงดี เห็นปืนบนพื้นนั่นไหม ให้มันถ่วงเวลาให้ฉันหน่อย หมายความว่ายังไงนะ ก็หมายความว่าให้เธอไปยิงพวกมันยังไงเล่า อ๋อ โอเคได้ได้ได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องแค่นี้สบายมาก ไม่ต้องห่วง ว้าย กดผิดกดผิด นี่นะมึง อืม ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาให้เอง เดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาให้เอง ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาให้เองนะ นี่แน่ นี่ โอ้ย ซอมบี้พวกนี้มันน่ากลัวมาก แหมไอพวกมนุษย์หน้าโง่มึงทำภาคที่เฮี้ยมาก <laughs> หลบไปกิกะ พวกมึงเลยกากเหลือเกิน เดี๋ยวกูจัดเอง ต้องให้บอสใหญ่ๆอย่างกูจัดการโอ้โห พวกมึงกากกากนะ โอ้ย โอ้ย คุณขา บอสมันมาแล้วค่ะ คุณขา คุณขา จุดแหกปากสักทีเถอะนะว้าย นี่นะมึง อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ซ้อมเสร็จสักที โอเค ตอนนี้ไฟฟ้ากำลังทำงาน มันเข้ามาไม่ได้แล้ว มันโดนไฟฟ้าช็อตตายแล้ว เธอไม่ต้องห่วงแล้วนะ เข้ามาได้ อย่าอยู่ในนั้น มันอันตราย เดี๋ยวฉันขอเก็บของก่อนนะ ซอมบี้พวกนี้มันมีของมีค่ามาก ซอมบี้พวกนี้มันมีของมีค่ามาก เดี๋ยวฉันขอเก็บก่อนนะ รอสักครู่ รอสักครู่ ซอมบี้พวกนี้ของมีค่ามากมาย ขอเก็บก่อน ตอนนี้หวงของ หวงของ หวงของมาก จะเก็บของไว้แดกคนเดียว ว้าย อะไรของมึงเล่า วิ่งเข้ามาไม่เกรงใจกูเลย เอ๊ะ แป๊บนึงนะ อันนี้เก็บได้ไหมนะ กล่องนี้เก็บไม่ได้อ่ะ โอ๊ยแต่ว่าพวกกล้วยพวกนี้เดี๋ยวฉันเก็บกล้วยก่อนนะเผื่อเราจะเอาไว้กินได้เผื่อว่ามันจำเป็นจริงๆเอ๊ะนี่อะไรอ่ะโอ๊ยไม่มีจดหมายเหรอคุณคะอยู่ไหนอะคุณคะคุณเจนฉันรู้ว่าคุณมีคำถามอยากถามฉันเยอะแยะเลยแต่ว่าตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือต้องพักผ่อนก่อนนะที่นี่ไม่ที่นี่ไม่มีเวลาสงบให้เรามากนักคุณรู้ไหมคืนนี้ทั้งคืนพวก monster หอนไล่คุณอยู่นั่นแหละโอ้ยในที่สุดก็เช้าสักทีคุณตื่นหรือยังเกาะนี้เต็มไปด้วยอันตรายคุณควรหาทางเอาชีวิตรอดนะเออประโยคคำถามแรกอะฉันขอย้อนถามหน่อยได้ไหมคะถ้ากูยังไม่ตื่นเนี่ยมึงจะเห็นกูยืนมึงจะเห็นกูยืนตรงนี้ไหมคะเออเอาเป็นว่าขอโทษแล้วกันเจนฉันจะไปจากที่นี่ได้ยังไงน่ะที่นี่ซับซ้อนกว่าแต่เกินกว่าที่คุณคิดนะเพราะงั้นมันควรเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะนั่งคิดคุณควรเรียนรู้การเอาชีวิตรอดที่จะพยายามทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไปทำอะไรให้ตัวเองสวมใส่กันเถอะหมายความว่ายังไงอะครับ item มาเหรอใช่แล้วครับ item อ๋อกดตรงนี้สินะเอ้ยเชิญกดตามมาได้เลยโอเคท่อนไม้โอ้มีอาวุธเยอะแยะเลยเนี่ยว่ะเกี่ยวมาจากซอมบี้อะได้อะไรนะมีอะไรอีกอ๋อจดหมายเหรออ้าวไม่ใช่หุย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 อะไรของมึงอะไรหลับไปแล้วก็หลับไปเลยสิจะฟื้นขึ้นมาทำไมหลับแล้วก็หลับไปเลยจะฟื้นมาทำไมฮะอีทะลึ่งอีทะลึ่งอีซอมบี้บ้าบอไม่เห็นหรอกูโป๊อยู่เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นหรอกูโป๊อยู่เนี่ยไอ้ทะลึ่งฟื้นมาขึ้นมาทำไมเห็นหมดแล้วสิไอ้บ้าอะไรอะไรเอาเอานี่เนี่ยแลกคนละหนึ่งแผลเป็นไงแฟร์ๆเอาไหมล่ะอะไรอะชี้อะไรนางชี้อะไรอะนางชี้อะไรวะอ๋อมีขวานไหมฉันต้องการขวานอ้าวไม่มีขวานเหรอเนี่ยเดี๋ยวกลับเข้าไปข้างในก่อน โอ้ย มีของให้เก็บเยอะแยะเลยอะ เก็บไว้ก่อนเผื่อเวลาจำเป็น อันนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้ล่ะเก็บไว้ก่อน โอ้ยกูต้องไปทางไหนเนี่ยกูหลงทางแล้วค่ะ เดฟขาหลงทางแล้วค่ะหนูหลงทางแล้วค่ะเดฟ เสื้อเหรอ อ๋อ ดีจังเลยฉันจะมีเสื้อใส่แล้ว โอ้ย สวยขึ้นเยอะเลยอะโอ้ยตายแล้วฉันชอบชุดนี้มากเลยค่ะ สวยมากเลยอะโอ้ยตายแล้ว เออในกล่องนี้มีอะไรนะเดี๋ยวคุยก่อนคุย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  อุ้ย มีเยอะแยะเลยอะ โอเคเอาออกมาให้หมด เออ แล้วก็กางเกงอุ้ยตายแล้วมีเสื้อก็ต้องมีกางเกงด้วยใช่ไหมล่ะ เออ อันนี้เป็นของกินหมดเลยสินะ ตอนนี้เลือดเราเฮ้ยเฮ้ย อะไรของ ไอ้นี่นี่หมารอบกัดหมารอบกัดเหรอมึงอะ หมารอบกัดเหรอ นี่แน่ โอ๊ยฉันเจ็บมากเลยตอนนี้ ฉันเจ็บมาก เออแลกเปลี่ยนไม่ได้ โอ้ย พักกอส โอเคใช้พันแผลสินะ โอเค โอ้ยเดี๋ยวก่อนเก็บของก่อนเผื่อมีอะไรให้เก็บ ฉันต้องไปไหนต่อล่ะคะ คุณคนเล่นช่วยนำทางฉันด้วยค่ะ กูนำทางมึงอยู่นี่ไง เอออันนี้อะไรเอ่ย เออมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ อุ๊ยที่นี่คงจะเป็นห้องนอนของเราสินะ คุณเจนค่ะ คุณเจน คุณเจนคุณอยู่ที่ไหนคะคุณเจคุณเจอ้าว เอานี่คุณยืนตรงนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วเหรอคุณเจน มาคุยกับฉันหน่อยสิอีนมใหญ่ อุ๊ยกูมีชื่อนะคะกูชื่อมี่ค่ะ อ่ะอีมี่มาคุยกับฉันหน่อยสิ ได้ค่ะคุณเจน มีอะไรเหรอคะ เราต้องการไม้เพิ่มนะเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของแคมป์เรา คุณพอจะไปรวบรวมไม้ป่าจำนวนหนึ่งได้หรือไม่ เพื่อที่เราจะได้ทำไม้กระดานเราสามารถใช้ไม้กระดานเพื่อคราฟอาวุธได้ด้วยนะ คุณต้องการมาหรือไม่ อ๋อ เดี๋ยวฉันจะพยายามทำให้นะ ขวานโอ้ยมีขวานด้วย เดี๋ยวฉันคราฟขวานก่อนนะเผื่อมันจะสามารถเอาไปตัดต้นไม้ได้ เอ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวเก็บก่อนนะของพวกนี้อาจจำเป็นก้อนหินพวกนี้ โอเค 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 เออ เอาตัดแล้วก็ตัดเลยเหรอ มันเก็บยังไงวะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บก่อน อืม เออ เดี๋ยวขอตัดต้นนี้ก่อนนะ เออ โอเค ฉันตัดต้นไม้แล้วค่ะคุณเจนขา ตัดแล้วก็ไปทำธุระอย่างอื่นของเธอสิ อะไรล่ะคะ ก็อยู่ที่ว่าตัวเกมมันจะนำพาเธอไปทางไหนอะสิ ฉันไม่รู้ ฉันเป็น เอ ไอ เดี๋ยวฉันก่อสร้างไอ้ตรงที่วางอาวุธให้แล้วกันนะคะ เออ โอเค โอเค ซ่อมแซม ซ่อม โอเค อัปเกรดเรียบร้อย ฉันต้องไปไหนอีกนะ คุยกับมึงอีกแล้วเหรอ ดีมาก ดูเหมือนว่าคุณจะเชี่ยวชาญพื้นฐานทั้งหมดแล้วนะ โชคร้ายที่เรามีปัญหาใหม่อีกหน่อย เครื่องบินตกไม่ได้ทำลายแค่แคมป์เท่านั้น เสียงของมันยังเรียก monster ให้พากันมาอีกด้วยนะ ดูเหมือนว่าฝูงพวกกลายพันธุ์กำลังจะมาแล้วล่ะ อ้าว ฝูงพวกกลายพันธุ์เหรอ ใช่ ฝูงพวกกลายพันธุ์เป็นการเคลื่อนที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของพวก monster กลายพันธุ์บนเกาะนี้ แน่นอนว่าจะเป็นเอกลักษณ์หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่า พูดแบบคลุมเครือ มันแพร่ไปถึงที่อื่นหรือไม่ ถ้าคุณมองดูด้วยสายตาของตัวเองก็คงจะเข้าใจมากขึ้นนะ นี่นี่กล้องส่องทางไกลเอาไปสิ ตกใจเลยใช่ไหม จำนวนนั้นออกจะ ฉันหวังว่าเจ้าปอบโควิลนั่น จะไม่อยู่ในหมู่พวกมันนะ ให้ตายสิ พวกมันมาแล้ว อุ๊ย อุ๊ย มา นี่แน่ นี่แน่ ไอหมาบ้า ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอหมาบ้า ออกไป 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 ออกไปจากบ้านฉันนะ ไอ้พวกบ้า โอ๊ย เจ็บ ไอ้พวกบ้านี่ คิดอยากจะมาก็มา นี่คุณเจน คุณไม่คิดจะซ่อมเออสร้างประตูตรงนี้หรอเนี่ย สร้างประตูตรงนี้หน่อยก็ดีนะ พวกมันจะได้ไม่มาได้ไง อีนี่หน้าด้าน หน้าด้าน อืม หน้าขมำไปเลยสิมึง อ้าย ดูเหมือนว่าคุณจะรู้แล้วนะว่าสถานการณ์ย่ำแย่ขนาดโอ้ยโอ้ยแหลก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 เพื่อที่จัดการกับ monster พวกนั้น เราต้องการไม้ในป่าเพื่อพัฒนาแคมป์ของเรา ฉันคิดว่าฉันจัดการเรื่องนี้ได้นะ ฉันรู้ว่าคุณทำได้ แต่ที่นี่ถ้าคุณพึงประสบการณ์ของคุณมากขึ้น มันอาจจะเป็นภัยของคุณเองได้ monster พวกนั้น อย่างเช่น ปอบโคเวน มันมีพลังความว่องไวต้านทาน และพลังกายเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตใดๆ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีจุดอ่อนเลยนะ หากคุณจะปราบพวกมัน ให้ตีพวกมันก่อนเข้ามาใกล้จะดีกว่า skill ค้อนหนักนี้น่าจะมีประโยชน์มากๆ จะว่าไปเกมมันก็ไม่ตรงปกนะ จะว่าไปอะตอนโหลดมาเกมมันอีก เกมมันเป็นตัวอย่างมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่พอโหลดเกมมามันก็ไม่ตรงปกแบบเนี้ยจะถามว่าสนุกไหมอะเหรอ ก็สนุกนะ แต่ว่าไม่ชอบเลยความไม่ตรงปกแบบนี้เนี่ย แต่ว่ามันก็สนุกแหละแต่ว่า คือไม่ตรงปกอะกูไม่ชอบเข้าใจปะเพราะฉันก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ส่วนคลิปหน้าจะมีเกมอะไรก็รอดูกันแล้วกันนะ แต่ว่าไม่ใช่เกมนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าฉันไม่ชอบไอ้เกมที่มันไม่ตรงปกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นเกมที่หลอกลวงผู้บริโภค ฉันจะแจ้ง ฉันจะแจ้ง ไอ้เกมหลอกลวง ฉันไม่ชอบเลยไอ้เกมที่แบบว่า ก่อนโหลดมามันเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่พอโหลดมาแล้วมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอะเป็นเกมเขาเรียกว่าเกมไม่ตรงปกอะไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าหลอกลวงผู้บริโภคชั่ว ผู้พัฒนาเกมชั่ว เฮ้ยเสียเวลาจริงๆ